ให้อาหารปลาดุก บ่อใหญ่ วันอังคารที่ 26 วันนี้มีการเติม EM ลงในบ่อด้วย 1 แกลลอน แล้วก็สูบน้ำออก 100 บาท พรุ่งนี้จะสูบน้ำออกอีก 200 บาท ปลาดุกขึ้นมากินอาหารดีเป็นปกติ แล้วก็ลักษณะของลำตัว ให้ทั่ว ตรงริมขอบนี่ ริมขอบนี่ก็ให้ด้วย ปลามันกระจายกัน เออ ทางนี้ ทางนู้นด้วย ให้ทั่วๆ ปลามันกระจายอยู่ เออ ทีนี้ปลาตัวโตขึ้นอีกพอสมควร ฝั่งนี้นะ ริมหนองนะ สาดไกลๆ เลย เออ นะ ไกลๆ เลย เออ นั่นแหละ ทางนั้นน่ะ เยอะๆ หน่อย ทางนี้ก็ปลาขึ้นมากินดี ไป ย้ายเลย ย้ายถังไปฝั่งนู้นเลย ตรงนี้เนาะ ตรงนี้แหละ พอละ ตรงนี้ ยืนตรงนี้ สาดแถวนี้แหละ เดี๋ยวตรงนั้นเราจะไปเดินตรงนั้นอยู่ สาดแถวนี้แหละ น้องๆ แถวนี้ ตรงนั้นไม่ต้อง ไปตรงนี้ปลาเยอะนะนี่ นะ ตรงนี้ปลาเยอะนะ เออ มาให้ตรงนี้เลย ที่เหลือให้นี่หมดเลย มันเยอะอยู่ มันขึ้นมากินเรื่อยๆ อยู่